สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมก็สำหรับคลิป ไตรมาสรายความรักนะครับผมแล้วก็คลิปรายปีนะฮะลงให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ตามไปดูกันได้นะครับผมจะได้วางแผนทั้งปีถูกนะครับผมว่าทั้งปีนี้นะครับผมจังหวะอะไรต่างๆนั้นจะเป็นยังไงนะครับจะได้มีโอกาสวางแผนล่วงหน้านะครับผมคือบางทีการดูคลิปรายเดือนบางทีมันก็แบบว่ารวดเร็วฉุกละหุกเนาะบางคนก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นก็วางแผนอะไรตั้งแต่ตอนต้นๆบางทีก็จะดีกว่านั่นเองนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะออกไตรมาสใหม่แล้วก็คือเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนถ้าเกิดว่าใครรออยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับเดือนนี้นะฮะดาวอาทิตย์กุมดาวจันทร์นะครับผมดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนในเรือนที่10นะครับเกี่ยวข้องกับงานอาชีพที่เป็นแบบว่าความสำเร็จนะครับผมงานที่เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณนะฮะในวันนิวมูนนะครับผมตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมนะครับผมชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาสูงมากนะครับเมื่อ ดาวพฤหัสนะครับดาวของโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะฮะอยู่ในเรือนของความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับ งานขายนะฮะงานที่จะต้องใช้อารมณ์นะครับความสุนทรีนะฮะหรือแม้แต่กลุ่มงานทางความเชื่องานทางจิตวิญญาณนักโหราศาสตร์ต่างๆนะครับผมจะดีมากๆเลยนะฮะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามเครื่องประดับเสื้อผ้านะครับผมจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะครับเมื่อดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่8นะครับผมตอนนี้กลุ่มดาวพลูโตแล้วก็ดาวอังคารด้วยนะฮะทำมุมที่ดีถึงกลุ่มดาวรุมนะครับผมในเรื่องของความสำเร็จก็คือ4ดวงแรกที่ผมได้บอกไปนะครับคนที่ทำงานดังกล่าวอาจจะมีนะครับผมการเปลี่ยนทิศทางนะครับผมของสินค้าของไอเดียนะครับการเปลี่ยนแปลงทางแนวความคิดนะครับผมในการพัฒนางานหรือว่าสินค้าของคุณนั้นให้มีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือว่าบางคนนั้นอาจจะปรับแผนธุรกิจต่างๆอันนี้มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับดาวเสาร์นะครับผมอยู่ในเรือนที่9นะครับผมตอนนี้กุมกับดาวพุธนะฮะดาวของความคิดการวางแผนการวิเคราะห์นะครับจะทำให้คุณนั้นมีความจริงจังที่จะพัฒนาต่อยอดโอกาสนะครับผมที่คุณได้รับมานั่นเองนะครับดาวยูเรนัสอยู่ในเรือนที่12นะครับจะดีในแง่ของไอเดียแปลกใหม่นะครับผมที่คุณอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะฮะยังเป็นกลุ่มก้อนของความคิดที่ต้องรอการตกตะกอนรอการเจรไนนะครับผมให้มันมีความเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เกิดแนวทางที่ เป็นไปได้มากที่สุดนะครับจากความคิดที่มันเป็น choice นะฮะเป็นตัวเลือกต่างๆของคุณนั่นเองนะครับเมื่อดาวพุธดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 9 มีนาคมนะครับก็จะเข้ามาสมทบนะครับผมกับดาวพฤหัสคุณมีโอกาสนะครับผมที่จะนำสิ่งที่คุณวางแผนนั้นออกมาใช้งานจริงนะครับแล้วก็เริ่มทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างนะฮะก่อนที่ดาวพุธนั้นจะเริ่มย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 11 มีนาคมนั่นเองนะครับเกี่ยวข้องกับสังคมนะฮะเพื่อนฝูงนะครับ ไม่ใช่ 11 สิเดี๋ยวนะดาวพุธจะเริ่มย้ายเข้าสู่ราศีเมษอ๋อเรือนที่ 11 นะครับแต่ว่าในวันที่ 20ในวันที่ 20 เดี๋ยวนะวันที่ 27 นะครับผมเกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูงแล้วก็เทคโนโลยีนะครับผม ดังนั้นเนี่ยดาวยูเรนัสในเรือนที่ 12 นะครับจะส่งผลที่ดีมากๆถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับวางแผนที่จะทำธุรกิจนะฮะเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับหรือว่าเพิ่มความเป็นเทคโนโลยีใส่เข้าไปในการวางแผนงานหรือว่าในการทำงานอะไรของคุณก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความล้ำยุคนะฮะความทันสมัยนั้นนะฮะจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนั้นจะย้ายเข้าสู่เรือนที่ 9 ในวันที่ 6 มีนานะครับผมในเรือนของการต่างประเทศนะฮะถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมถุนท่านไหนตั้งใจจะทำการค้าระหว่างประเทศหาสินค้าจากประเทศอื่นๆมาขายนะครับผมเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถต่อยอดทางธุรกิจตรงนี้ได้เลยนะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นการขายนะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องและติดต่อกับต่างประเทศนั้นจะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องทำอย่างต่อเนื่องและจริงจังนะครับคือทิ้งไม่ได้นะไม่งั้นจะเสียงานนะครับเพราะว่าดาวศุกร์และดาวอังคารนะครับผมไปเจอดาวเสาร์นั้นจะมีความยากลำบากนะครับแล้วก็ต้องใช้ความอดทนนะจึงจะประสบความสำเร็จนะครับผมไปอีกขั้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นใช้เวลาและทำให้มัน มั่นคงและเกิดขึ้นจริงแก้ปัญหาไปเรื่อยๆได้ดาวเสาร์จะมอบความมั่นคงของธุรกิจตรงนี้ให้กับคุณนะครับเป็นการตอบแทนความพยายามของคุณในการแบบว่า ในการสร้างมันขึ้นมาอีกด้วยนั่นเองนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ 8 กับดาวอังคารนะครับผมกุมดาวพลูโตนะครับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีความสำคัญกับชีวิตของคุณเป็นอย่างมากนะครับเมื่อดาวทั้ง3นั้นอยู่ในเรือนของจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ส่งถึงดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำเรือนที่7นะครับผมเป็นเรือนของคู่ครองด้วยดังนั้นคุณจะได้พบกับคนที่มีพันธะผูกพันกันมาในรูปแบบที่มีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณต่อกันอย่างมากนะครับแล้วก็สามารถส่งจิตถึงกันได้นะครับผมบางคู่นั้นอาจจะฝันถึงกันก่อนที่จะได้พบเจอกันจริงๆก็ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นไปได้สูงนะครับผม คนมีคู่นะครับดาวศุกร์เข้าสู่เรือนที่ 9 เรือนของการเดินทางหลายๆคู่นั้นอาจจะมีโอกาสได้เดินทางด้วยกันนะครับผมเดินทางไปพบเจอกันถ้าเกิดว่าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับดาวอังคารจะช่วยเพิ่มอารมณ์ของความคิดถึงนะฮะทำให้คุณนั้นพยายามที่จะหาวิธีนะครับผมหาแนวทางที่จะมาพบกันมาเจอกันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นทำมุมที่ ไม่ค่อยดีกับดาวยูเรนัสนะครับอาจจะเกิด ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหมายถึงว่า ตัวดาวศุกร์นะครับผมซึ่งเป็นดาวความรักนะครับผมทำมุมที่ค่อนข้างเป็นปัญหาหลังจากตอนที่ดาวศุกร์นะครับผมเข้ามาที่ดาวเสาร์หลังจากวันที่ วันที่ 6 มีนาคมนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับผมหรือว่าบางคนนั้นคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะเป็นคนคุยอยู่ดีๆอ้าวนกอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะส่วนฟูมูลนะครับผมในวันที่ 18 ราศีกันเดือนที่ 4 นะครับเกี่ยวข้องกับบ้านแล้วก็ครอบครัวนะครับในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนนั้นนะฮะ ก็เขาเรียกว่ากำลังงานรุ่งนะครับไปได้ด้วยดีนะครับผมดาวจันทร์ในวันพระจันทร์เต็มดวงนั้นจะทำให้คุณนั้นต้องหันกลับมามีเวลาให้กับบุคคลที่บ้านบ้างบางคนอาจจะได้เยี่ยมบ้านบางคนอาจจะได้เยี่ยมครอบครัวนะครับเดินทางไปหาพ่อแม่นะครับผมไปหาคนที่บ้านนะครับผมคุณจะต้องแบ่งเวลาที่มีให้กับคนในครอบครัวด้วยนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะมีความเหนื่อยจากการงานนะครับผมโหยหาการพักผ่อนอยากอยู่บ้านเฉยๆนะครับผมหรือบางคนอาจจะมีการพบปะการรียูเนียนการติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวอันนี้ก็มีความเป็นไปได้มากๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็เมื่อกี้นะฮะจะเป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับยังไงก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผมจาก Channel ของเรานะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าผู้ติดตามใหม่หรือเข้ามาส่องช่องของเรานะครับโหราศาสตร์ช่องของเรานั้นเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นการนับวันเดือนปีเกิดนะครับก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยยังไงทุกคนนะครับจะต้อง recheck ก่อนนะครับผมว่าเอ้ยวันเกิดนั้นตรงกับวันที่ผมได้บอกไปไหมนะครับผมใช่ราศีนี้หรือเปล่านะครับผมรวมถึงลัคนานะครับเพราะว่าลัคนานั้นมีความสำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับการดูดวงมากที่สุดเลยสำหรับโหราศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะแขนงไหนก็ตามแต่นะครับดังนั้นการเอาเวลาไปเช็คลัคนาเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าใครไม่ทราบสามารถกดเข้าไปใน description box นะครับด้านล่างจะมีเว็บไซต์ให้2เว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยนะครับผมอาจารย์ปรินนี่นะครับสามารถเข้าไป recheck กันได้เลยนะครับผมว่าตัวเองนั้นมีลัคนาอะไรนะครับผมก็จะได้ข้อมูลว่าอ่ะดาวจันทร์อยู่ตรงไหนดาวศุกร์อยู่ตรงไหนด้วยนะครับผมลัคนาอยู่ว่าลัคนาอะไรจะได้ดูดวงได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ ไหนดูเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนหน่อยนะฮะ5ถ้วย The Witch Queen The Pie เสียงอ่านออกยากเนาะ Pie Lady of Stuff นะครับ ไพ่สำรับนี้ผมเริ่มงออีกแล้วนะแบบแบกไปแบกมาบ่อยๆก็จะงอ ไพ่2คทา ไพ่10คทา Diabolus นะครับหรือ The Devil ไพ่ Lust หรือว่า Strength นะครับ ไพ่7เหรียญ ใบสุดท้ายนะครับผมเป็นไพ่ The Star โอเคครับผม สำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับไพ่ตรงกลางนั้นนะครับได้ไพ่5ถ้วยนะครับบางคนนั้นนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกได้ถึงความเศร้าโศกเสียใจนะครับผมความกังวลความกลัวนะครับจากการเปลี่ยนแปลงนะครับผมทำให้คุณนั้นมีความไม่มั่นใจในสถานการณ์บางคนอาจจะต้องเดินทางนะครับผมบางคนอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะมีผลกับเรือนที่9ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมบางคนนั้นอาจจะได้ติดต่อสื่อสารได้เดินทางต่างประเทศนะครับสำหรับไพ่สองคทาที่ขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็นภาระหน้าที่จากเรื่องงานก็ได้พอมันเป็นภาระหน้าที่จากเรื่องงานแล้วคุณจะต้องเดินทางคุณจะต้องแบบว่า move จะต้องย้ายเนี่ยมาทำให้คุณนั้นเกิดความกลัวนะครับเกิดความกังวลนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ก็ตามในแง่ของการงานก็ตามในแง่ของการเดินทางก็ตามแต่เชื่อเถอะว่าไพ่ The Star เข้ามานั่นหมายถึงในแง่ของโอกาสนะครับนั่นหมายถึงในแง่ของความเป็นไปได้ความฝันที่เป็นจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวนะครับผมอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะสำหรับใครที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะครับผมมองว่าไพ่7เหรียญขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันมีความสตั๊กอ่ะมันติดนะครับผมคืองานของคุณมันอาจจะไปได้ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ว่ามันนิ่งนะบางคนต้องการพัฒนาบางคนต้องการที่จะมีหนทางนะครับผมที่จะก้าวหน้าที่จะไปต่อข้างหน้าในอนาคตนะครับแต่พอไพ่7เหรียญมันขึ้นมาคือมันติดนะครับมันไปต่อไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาให้คุณนะครับผมด้วยไพ่ตัว The Pie เข้ามานะครับมันคือไพ่ของการแบบว่า sacrifice อ่ะการบูชายัญนะครับผมการแบบว่า แลกบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะครับผมเผาตัวเองให้เป็นเถ้าถ่านแต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับบางคนนั้นนะครับผมเจอไพ่ Lust เข้าไปนะครับผมก็จะมีลักษณะของอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับบางคนอาจจะได้เจอในลักษณะของความรักของคนรักที่ตราตรึงนะครับผมทางจิตวิญญาณนะครับมีความผูกพันกันนะครับผมเซ็กอร่อยเหาะอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้มีความเป็นไปได้มากๆเลยเพราะว่าคือดูจากหน้าไพ่สิเห็นปะ แหมกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับผมบางทีก็จะแบบว่านะ เขาเรียกว่าดื่มด่ำนะครับผมดื่มด่ำนะฮะแล้วก็มีไพ่ The Devil เข้ามาอีกนะครับมันเหมือนกับว่ามันหลงอ่ะมันโงหัวไม่ขึ้นอ่ะอะไรประมาณนั้นนั่นเองแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยในช่วงอนาคตนะครับนอกจากสมมุติว่าถ้าเกิดว่าบางคนนั้นต้องเปลี่ยนประเทศจริงๆมันก็จะมีเรื่องของความคิดถึงเข้ามาเรื่องของความแบบว่าอะไรอาวรณ์อยากเจอมีแต่ว่ามันมีภาระเข้ามาน่ะเรื่องงานที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบนะครับผมตัว The Witch Queen เข้ามาเนี่ยเฮ้ยอนาคตที่หลังจากนี้นะครับในเมื่อจะเป็นในเรื่องของความรักก็ตามในเรื่องของงานการงานหน้าที่ความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกนะงานความสวยความงามงานของเครื่องประดับงานของเสื้อผ้าจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นั้นจะไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากทำทางด้านนี้นะครับผมก็เต็มที่ได้เลยนะฮะจัดไปนะครับผมอย่าให้เสียนะฮะสำหรับช่วงนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับไพ่7ไม้นะครับผมไพ่ผมงอทุกสำรับเลยวะ <laughs> อะไรเนี่ยไพ่7ไม้เข้ามานะครับ7คทาเข้ามานั่นหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าคุณมีเป้าหมายนะหรือว่าคุณมี เขาเรียกว่าจุดที่คุณนั้นต้องการจะไปแต่ว่าบางทีมันจะต้องเอาง่ายๆมันเหมือนมันเป็นแพลนที่คุณวางเอาไว้ในหัวที่ผมบอกไปเนาะบางคนแบบคิดเอาไว้ระยะยาวคิดแบบคิดไกลคิดยาวคิดนานนะครับผมแต่อีความคิดของคุณเนี่ยนะครับมันอาจจะยังแบบไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเขาเรียกว่า brainstorm นะครับผมกับเพื่อนๆนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อกี้ผมพูดถึงในแง่ของเรือน 11 ด้วยใช่ไหมนะครับผมก็จะมีในลักษณะของประมาณว่า จะต้องพูดคุยนะครับผมจะต้องแบบว่า มีการถามความคิดเห็นจากคนอื่นๆจากเพื่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ The Star เป็นเจ้าเรือน ราศีกุมด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับเพื่อนเกี่ยวข้องกับสังคมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณนะจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครนะครับผมอันนี้สามารถขอร้องได้นะครับผมแต่ว่าได้ไม่ได้นั้นอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าไพ่ของการช่วยเหลือทางนี้ทางนั้นยังไม่ได้ขึ้นอย่างจริงจังนะครับผมแต่ว่ามันมีไพ่ของการลาจากทางนั้นเลยบางคนอาจจะต้องห่างบ้านห่างครอบครัวนะครับผมบางคนอาจจะต้องห่างจากเขาเรียกว่า ความสุขอะไรของคุณบางอย่างนะครับผมก็แยกย้ายกันแป๊บหนึ่งนะครับผมหรืออาจจะไม่แป๊บก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่ามันมีไพ่ของการแยกย้ายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขยายให้อีกทีนึงว่าเนื่องจากด้วยสาเหตุอะไรนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นด้วยงานเนาะพอมันเปลี่ยนงานแล้วมันก็กระทบกับเรื่องอื่นๆไปด้วยนั่นเองนะครับผมมีไพ่ The Hangman เข้ามานะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะครับไพ่ Lust เข้ามาไพ่ The Hangman เข้ามาเป็นไพ่ของความคิดเป็นไพ่ของการ balance ในเรื่องของอารมณ์นะครับผมเป็นไพ่ของการหยุดนิ่งนะครับผมเพื่อใช้ความคิดเพื่อไตร่ตรองเพื่อติตรองนะครับดังนั้นเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะใช้ความคิดเยอะนิดนึงนะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่ความคิดนะฮะในเรื่องของอารมณ์จินตนาการความคิดไม่ใช่จินตนาการโทษในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับความเข้มข้นทางอารมณ์ต่างๆนี้ก็จะมีผลในเรื่องของการตัดสินใจของคุณด้วยนะครับ นี่ไง5ถ้วยขึ้น5ดาบขึ้นมาขึ้นคู่กับ2ถ้วยแยกจากกับคนรักน่ะนะครับผมแต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นความจำเป็นนะอย่าง5ถ้วยอย่าง2ไม้อย่าง5ดาบขึ้นมาเนี่ยมันคือการแยกจากกันด้วยหน้าที่การงานน่ะนะครับผมแล้ว เหมือนคุณเหมือนคุณคิดถึงเขาเหมือนคุณรักเขามากอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอไปอยู่ไกลกันมันก็เลยมีความแบบมีความเหงามีความเศร้านะติดไปด้วยนะครับผมเนี่ย เห็นไหม5ถ้วย8ถ้วย2ถ้วย8ถ้วยบวก2ถ้วยได้เท่าไหร่10ถ้วย10ถ้วยคืออะไรครับความสุขความรักครอบครัวนะครับบางคนอาจจะแยกจากครอบครัวไปเนาะเมื่อกี้ที่ผมบอกไป Full Moon นะครับในราศีกันย์เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านและครอบครัวด้วยนะครับผมดังนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงอาจจะแบบเฟ้งฟางนะครับเคว้งคว้างนิดนึงนะครับผมอ่ะธีมของเดือนนี้นะครับผมไพ่ Reflect นะครับไพ่ Reflect ขึ้นมาเนี่ยดีในแง่ของอะไรครับดีในแง่ของการสะท้อนอะไรล่ะการมองเห็นคือคุณส่งอะไรไปให้ใครเขาก็ได้สิ่งนั้นกลับเขาก็ได้สิ่งนั้นมาแล้วเขาก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับไปหาคุณนั่นเองเมื่อวานผมคุยกับรุ่นพี่ของผมคนนึงนะครับเกี่ยวข้องกับการดูดวงเนาะคือเขามาดูดวงนั่นแหละนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็กังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับผมก็เลยแนะนำไปให้ประมาณว่าลองเปลี่ยนวิธีคิดไหมลองให้เขาแบบว่าและดูว่าเขาจะส่งอะไรตอบแทนกลับมาให้เราบ้างนะครับก็คือนั่นแหละเราอยากได้อะไรเราก็ทำสิ่งนั้นให้เขาเราอยากได้ความมั่นใจจากเขาเราก็ให้ความมั่นใจให้เขาอะไรประมาณนั้นนะครับผมดังนั้นก็อันนี้คือวิธีการแก้ไขเนาะสมมุติว่าใครจะต้องห่างกันไกลกันนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Full Moon in Scorpio Scorpio เดือนนี้ขึ้นเยอะมากนะครับ It's time to release negativity คือคุณต้องมั่นใจ นะครับคือคุณต้องไปด้วยแบบเข้าใจว่าหน้าที่มันคือหน้าที่ไปด้วยความมั่นใจไปด้วยความมั่นคงเนาะอย่าไปกลัวมันนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกกลัวอาจจะรู้สึกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณมีความเข้มข้นทางอารมณ์ในตอนนี้สูงโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนคือคุณแบบ เปลี่ยนแปลงง่ายที่สุดแล้วใน12จักรราศีคือคุณยืดหยุ่นไงนะครับแต่ว่าครั้งนี้อาจจะแปลกสักนิดนึงคือคุณแบบรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้มันดูน่ากลัวนะดังนั้นถ้าก่อนที่คุณจะทำอะไรปรับเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม ต้องใช้ความกล้านิดนึงนะครับผมต้องใช้ความกล้านิดนึงนะฮะ นี่ไงคำแนะนำนะครับดอก forget me not น่ะใครที่ต้องแยกจากกับคนรักเนาะนะครับ forget me not น่ะไม่ลืมน่ะเนาะเขาบอกว่า I remind to your intention นะครับคิดอยู่เสมอนะครับผม ระลึกถึงเสมอว่าอะไรที่มันเป็นความต้องการของคุณนะครับความต้องการจริงๆของคุณเอามันมาใส่ใจนะครับผมเอามามันอยู่ในความคิดอยู่ในสมองของคุณแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรหลังจากนี้และคุณจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยอีกทางคุณยังสามารถส่งความมั่นใจตรงนี้ให้กับคนที่เป็นคนรักของคุณได้ด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเนาะนะครับ reflect อะไรไปส่งอะไรออกไปเขาก็จะสะท้อนกลับมาให้คุณนั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ